สวัสดีค่ะ กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วเมื่อแน็กชาลีถูกถามในไลฟ์สดว่าขี่เจ็ตสกีเป็นทำไมไม่ลงไปพื้นที่ช่วยน้ำท่วมคำตอบพีคคนแห่ชม เรียกว่าทำเอาคนแห่ชื่นชมสนั่นเมื่อแน็กชาลีโดนถามว่าทำไมไม่ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วม ทั้งๆที่ขี่เจ็ตสกีเป็น งานนี้เป็นฝั่งคำตอบของเจ้าตัว ไม่มีใครคัดค้านหรือตำหนิ แต่ยิ่งเห็นด้วยกับความคิดของแน็กชาลีสุดๆ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาแน็กชาลีไลฟ์ล่าสุดพูดคุยกับแฟนคลับ ซึ่งมีคนตั้งคำถามว่าทำไมแน็กชาลีไม่ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วม แน็กชาลีตอบไปตรงๆว่าอย่าไปบังคับให้ใครคนนู้นคนนี้ต้องทำบุญหรือบริจาคใดๆทั้งสิ้น ซึ่งคนที่ทำบุญหรือไม่ทำบุญ มันวัดไม่ได้ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี มีหลายคนมาถามว่าทำไมไม่เอาเจ็ตสกีไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่เชียงราย คือถ้าจะให้แบกเจ็ตสกีไปก็จะเป็นลมตั้งแต่กลางทางแล้ว ร่างกายคุณต้องพร้อม ไม่ใช่ไปแล้วทำให้คนอื่นลำบากไปด้วย สุขภาพต้องดี ไม่ใช่ป่วยง่าย ลงน้ำไปเป็นไข้เลย ก็คือช่วยเท่าที่ได้ ช่วยกันตามกำลังที่ไหว เห็นพี่ๆหลายคนบอกอยากไปด้วยจิตศรัทธา แต่พอไปเลี้ยวผิดเจ็ตสกีคว่ำไปกับน้ำ คือต้องเป็นคนที่เก่งในเรื่องการขี่เจ็ตสกีด้วย อยากให้ดูแลตัวเองด้วย ถ้าไปแล้วทำให้คนอื่นลำบากกว่าเดิม อย่าไปเลย รวมถึงตัวผมเองด้วย ซึ่งทุกคนที่ได้ฟังต่างรู้สึกเห็นด้วยและชื่นชมความคิดของชาลี โดยก่อนหน้านี้ก้องห้วยไร่เพิ่งออกมาโพสต์รูปสลิปเงินที่แน็กชาลีบริจาคช่วยน้ำท่วม 500,000 บาท ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่มากๆ แม้ไม่ได้ไปลงพื้นที่ด้วยตัวเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ